ไม่ต้องมีเงินเป็นล้านไม่ต้องมีบ้านหลังโตไม่
ไปเรียนนะซึ่งอันนี้อันนี้ปลาตาปลาตากระเดียวปลาปอหลังตากระเดียวนี่นี่ท่านฝ่ายใช้ตู้เย็นได้
โอ้ย
มากเลย
เป็นวิถีนะครับวิถีชาวเล ลากอวนเองลากอวนเองทำปลาเค็มนะครับนี่
อันนี้เอง
กุ้งแห้ง นี่ไม่ได้ขายนะครับก็คือขายขายบ้างนะขายบ้างแต่ส่วนใหญ่เราเน้นเน้นไว้กิน
นี่ทำไว้กิน
เน้นไว้กิน
พอไว้กินน้ำเลยถึงทำไว้กินนะ
อืม
อันนี้ปลาเหล็กว่าใช้ถุงจุ้งมันเลย
ก็มาดูบรรยากาศ ริมเลนะครับวันนี้บรรยากาศริมเล บ้านสวนริมเลนะครับบ้านสวนริมเล มาดูบรรยากาศ
มาเรียนหมกโอเคนั่น
โอเคโอเค
โอ้ครับมันเดียวเดียวนั่นนั่น
โอเคครับโอเค
นั่นจะจับไปอยู่นะ
โอเคครับ
นี่คือ
นั่นเลย
ไอ้โอเคตัวเลย
โอเคโอเคดีดีโอเคโอเคโอเคมาเดี๋ยวโอเคโอเคอ่ะต้องนู่นเลยเจ็ดแปดโลเลย
ไปมาเลย
นี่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 เออมาก เติบ